โอ้ยใครกลัวความสูงขึ้นไม่ได้นะ
ขึ้นไม่ได้ฮะ
ขึ้นไม่ได้จริงๆเลยใครกลัว
สุดยอดของมณฑลยูนานแล้วที่นี่
มันทำยังไงวะพระเจ้า
มองไม่เห็นแล้วหมอกหิมะด้วยหมอกด้วยนะหิมะตกหนัก
ไอ้นั่นแหละบันไดเห็นไหมบันไดเนี่ยบันไดซ้ายมือเนี่ยเป็นบันไดมั้งใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะสลวดสลิงอะไรเนี่ย
ลวดสายไฟ หิมะตกหนักมองไม่เห็นข้างนอกเลย
เนี่ยบันไดอันนี้
มีบันไดด้วย
ใครจะเดินวะ
มันทำไว้สมัยก่อสร้างมั้ง ทำไว้สมัยก่อสร้าง
บันทึกเอาไว้เยอะๆไม่มีเท่าไหร่บันทึกไว้